มาแล้วเก็บ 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 โอ้ไปได้ว่ะเหลือเชื่อรอดตูรอด ตูรอดแล้วตูรอดแล้ว
ตรงตรงนี้ยากเลยนะครับ มันมันมันเล็ก
ตูรอดแล้วตูรอดแล้วตูไปต่อตูรอดแล้ว เฮ้ยเสียวแม่งสัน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 
ครับ อุ้ยนิดเดียว
แม่งสันสันสัน ขาสั่นหมดแล้ว
ยอมยอมผมยอม
วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ โอ้โหแม่งยังมีอีกวะเนี่ย โอ้ยชิบหาย เมื่อกี้เห็นพี่นะผมปล่อยลมมากกว่าเดิมเลยดูวะดูลมนี่
ครับ
ออกโคตรแบนเลยผมปล่อยโคตรแบนเลย ผมปล่อยโคตรแบนเลยนี่ เอานิ่มสุดๆเลยมั้ย
อันนี้หลุดโซ่หลุด
ดูนะ
ครับ
เก๊ะเก๊ะใส่แล้วยัง
จานบนใช่แล้ว
อืมโอเค
คนลงมาก็จะปั่นต่อเอา
มันกระแทกนะเมื่อกี้
ครับ ดูอยู่
ใช่ต่อ
ไม่นี่ดินมันแห้งแห้งเลยครับ
นะ
ถ้ามันดินแบบชื้นๆหน่อย
รอยนี้นะ
มันง่ายง่ายกว่านี้ครับอันนี้บดิน
ง่ายง่ายกว่านี้นะ
ถ้าแบบนี้มอเตอร์ไซค์ลงลงยากนะ
มอเตอร์ไซค์ก็ยังยากนะโอ้โห
ครับเพราะว่าทรายมันลอย
รถจักรยาน
เพราะว่าเตะนั่นเบรกไม่ได้ได้เลย ถ้าเตะเบรกไม่ท้ายท้ายมันจะ
จักรยานยังยากแล้วแม่งนี่ยากกว่าอีก
เอาถ่ายไว้หน่อยผมไปมาแล้ว
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
เฮ้ย
เจ็ดโมงแปดโมง โอ้โห นี่ก็ดาวเหรอ
ยังดาวต่อดาวไม่จบ ไม่จบไม่สิ้น
ดูดูแล้วเราเราน่าจะเข็นยาว
ลงตรงนี้ไข่แตกได้นะ
นี่ก็เปิ้ลเอาไหม
ต้นปรับปล่อยลมเบาให้เบาอีกนะอีกอ่ะดูดิ ผมผมปล่อยให้โคตรนิ่มไหมดูนิ่ม
ได้แล้วแหละ
แล้วแต่นะ
โอ้ยคิดถึงตอนขากลับตอนปั่นทางเรียบบ้างปะ
เดี๋ยวไหมลูกพี่เมื่อกี้
เออทางเรียบค่อย
บายบายไหม
ไอ้นี่ตรงไหนเสือมังวาดเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
มันมันเราไม่เคยรู้เส้นทางเลยนะ
ไอ้นี่หลังไอ้นี่หลังแล้วหลังเขาแล้วนี่
เออ
ไม่รู้ข้างหน้า
ไอ้นี่หลังเนี่ยเรดาร์
ไปส่งเกมมาอีกวะ
ไอ้นี่หลังหลังเขาแล้ว
เออ ต้นไปแค่นี้เลย
ไม่ไม่มีคนให้เราถามทางไงเนาะ
เส้นทางแค่ สี่จุดเก้า กิโลเอง
อ่า
ทำไมไปเหมือนยี่สิบสามสิบ
ละไปต่อไหม เอาพี่มอเตอร์คอร์สนำต่อ
เอาอ่ะ <coughs> เฮ้ยเอางั้นเลยเพื่อนกู
เอาตูดเอาเอาตูดหลังเบาะเอาตูดหลังเบาะทวงทวงหลังไว้ทวงหลังตูดหลังเบาะทวงหลังไว้ ตูดหลังเบาะทวงหลังไว้ตูดหลังเบาะ กำหลังให้เบรกลากล้อไปเลยละข้างหน้าใช้นิ้วชี้นิ้วเดียว ไปได้ไปได้เนี่ยไม่ชันไม่ชัน
ได้จริง
ไปได้ไปได้ทิ้งระยะห่างหน่อยทิ้งระยะห่างหน่อย
เริ่มขาดความมั่นใจแล้วแหละ
ทิ้งระยะ
ไปเบิ้ลเบิ้ลหนึ่งไปเบิ้ลหนึ่งไป
ขาดความมั่นใจแล้วแหละเอาบอกขึ้นแล้ว
โค้งนี่เอาให้นิ่มมากเลยเหรอครับหรือว่า
ให้นิ่มให้นิ่มมากให้นิ่มแบบเหมือนว่าเรา รู้สึกเหมือนแบนอะโชคนิ่มสุด นิ่มสุดๆถ้าทำได้ ยางเหมือนกันยางต้องนิ่มยางแบบพอเราขึ้นไปนี่เหมือนยางแบนเลยนะ มันจะได้ลากล้อหลังได้ พี่เปิ้ลนะยางไม่แบนยอมดูไม่ได้พี่เปิ้ลอะ ถ่วงไม่ไหวยางต้องแบนกว่านี้
ไม่มีสูบอยู่ไม่เป็นไร
เออมีสูบอยู่
อืมเอานั่นไปก่อน
อันนี้ยังแข็งอยู่อีกหน่อยตาไม่เป็นไรหรอก อีกนิด
ขนาดนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ต้องอีกนิดนึงข้างหน้าข้างหน้าสำคัญเหมือนกัน ได้แค่นี้ อันนี้มันมันคือถึงแม้ยางเราจะแบนแค่นี้นะเราปัดปั่นทางเรียบมันก็ถึงบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ได้สวยข้างหน้าข้างหน้าต้องประมาณนี้ ข้างหน้าปล่อยอีกประมาณนี้เลย ฮู้ลอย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 
คุณเป็นหยุดเลยเลย
อ่ะไปก่อนไหมจะได้
ไม่อยากใส่คิดเลย
เออไม่ต้องใส่ ถนัดล้มไหนอะ
ทริปหน้าต้อง ต้องดูทางก่อนแล้วนะ
ล้มล้มล้มด้านไหนก็ปล่อยได้อ่าติดด้านนั้นไว้ ดูทางหมายถึงว่าไง
ดูทางดีกว่าครับ
ใครจะไปรู้ดูทางไม่รู้ อ่ะ